บักมี่น้อยกันแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยประจำมื้อนี้เก้าสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่เด่นสี่ สอง สามขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่ติดตามครับ